ล่าสุดตอนนี้เขาออกคุชชั่นมาแล้วค่ะ เป็นคุชชั่นสูตรไฮบริดนะคะ สารยังเหลืองอยู่เนาะพูดกันตามตรง พี่ชาวีพี่จะใส่เม็ดสีเหลืองมาทำไม ปาดคือจบ ตบคือดี เออ สโลแกนใหม่ CutePress เขารู้แนวรู้ทางอะว่าเฮ้ยคุชชั่นฉันทำมาเหลืองอะฉันก็ต้องมีแป้งฟ้าแป้งม่วงปะ สวัสดีค่ะกลับมาพบกับบิ๊กแล้วนะคะ เจ้าหญิงแห่งวงการคุชชั่น comeback ค่ะ มาในวันนี้นะคะ เราจะมารีวิวคุชชั่นแบรนด์ไทยออกใหม่นะ เป็นแบรนด์ที่อยู่คู่เมืองไทยมาอย่างช้านานเลยนะ และปีนี้เขาออกงานผิวต่างๆ มาเยอะมาก นั่นก็คือแบรนด์ CutePress ค่ะ อย่างล่าสุดนะคะเมื่อตอนต้นปีเขาออกรองพื้นสูตรไฮบริดตัวนี้มานะ ฝาเขียวที่เราคุ้นเคยกันดีนะคะ และผลลัพธ์ก็ถือว่าโอเคนะ เป็นรองพื้นที่แบบเหมือนผสมสกินแคร์เข้ามาเยอะๆเนาะ แล้วเขาบอกว่าแบบถ้าใช้ต่อเนื่องแล้วจะให้ผิวที่แบบ bright ขึ้นเอยใดนะ ใครยังจำน้องคนนี้ได้บ้าง ล่าสุดตอนนี้เขาออกคุชชั่นมาแล้วค่ะ เป็นคุชชั่นสูตรไฮบริดนะคะ สานต่อความปังจากรองพื้นหรือเปล่า ก็มาติดตามในคลิปนี้นะคะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปนี้กด Subscribe Channel bbingbig ค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆนะคะ ถ้าทำทั้งหมดแล้วก็ไปดูกันเลยค่ะว่าคุชชั่น CutePress ตัวใหม่นะคะคุชชั่นสูตรไฮบริดใช้แล้วใช้จริงผลลัพธ์จะเป็นยังไงค่ะ วันนี้เราอยู่กับ CutePress Hybrid Brightening Cushion SPF 50 PA 4บวกนะคะ น้องคุชชั่นนะคะ ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 650 บาทค่ะ มีมาให้เลือกทั้งหมด 6 สีเลย ในมือบิ๊กวันนี้มีสี Y20 แล้วก็สี N40 นะคะ เดี๋ยวมาดูสวัสดสีของคุชชั่น 2 สี 2 ตัวนี้ก่อนนะว่าเป็นยังไงบ้าง ใครสีผิวประมาณบิ๊กก็น่าจะได้เป็น guideline เนาะไปเลือกใช้ตามกัน สีของคุชชั่น CutePress ตัวใหม่นะคะ สูตรไฮบริดก็เป็นประมาณนี้เลย ด้านบนนี่คือ Y20 ด้านล่างคือสี N40 ค่ะ เป็นไง ยังเหลืองอยู่เนาะพูดกันตามตรง พี่ชาวีพี่จะใส่เม็ดสีเหลืองมาทำไม ก่อนจะไปลองใช้จริงนะคะ เดี๋ยวมาพูดถึงคำเคลมดีก่อนนะ ว่าเขาเคลมเรื่องอะไรกันบ้างค่ะ อย่างแรกเลยนะคะเขามี AKA ว่าเป็นคุชชั่นเซรั่มผิวไม่ drop ก็ขอให้ไม่ drop จริงแล้วกัน เพราะถ้าหนู drop นะ ดีซ่านแน่นอนเหลืองขนาดเนี้ย นอกจากคำเคลมในส่วนของ make up นะคะเขายังมีคำเคลมในส่วนของสกินแคร์ด้วยนะ เพราะชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วว่า Hybrid Brightening Cushion ใช่ไหม ตัวนี้เขาเคลมว่าถ้าใช้ประจำอย่างต่อเนื่อง 7 วันน่ะ น่าจะดูสว่างกระจ่างใสขึ้น แต่ขอให้ใช้วันแรกให้มันผ่านแล้วอยากจะใช้วัน 2 วัน 3 วัน 4 ต่อเถอะ เนื้อคุชชั่นนะคะเขาเป็นคุชชั่นที่แบบบางเบานะ แต่ว่าให้การปกปิดที่ดีเยี่ยม ติดทนคุมมันยาวนานถึง 12 ชั่วโมงค่ะ วันนี้ก็คือแบบมีสิวรอยสิวแบบท่วมๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าตัวนี้จะปกปิดเอาอยู่หรือเปล่านะ ที่เขาเคลมเรื่องความกระจ่างใสขึ้นนะคะ เพราะว่าตัวนี้เขาใส่ไนอาซินาไมด์มาที่ 5%นะ เป็นเปอร์เซ็นต์ที่มีวิจัยเห็นผลว่าโอ้ใช้แล้วจะผิวสว่างกระจ่างใสขึ้นนะ และที่สำคัญเขายังมี BHA ที่เรียกว่า BHA จากธรรมชาติด้วยนะคะ มาช่วยเหมือนกันผลัดเซลล์ผิวเบาๆเนาะ แต่ BHA กับคนเป็นสิวจะได้หรือเปล่า น่าจะได้แหละ ส่วนตัวบิ๊กไม่ได้มีปัญหากับ BHA นะคะ นอกจากนี้นะคะเขายังมี 4D Hyaluron Plus นะคะมาช่วยเติมเต็มความชุ่มชื้นให้กับผิว เนื้อ cushion นะคะเขาก็เป็นแบบ clean formula นะ คืออ่อนโยนกับคนแพ้ง่าย packaging นะคะ เป็นความแบบใหม่แบบสับนะ เออ ขึ้นโมใหม่ เปิดเข้ามาก็จะเจอกับพัฟ อันนี้เขาบอกว่าเป็นพัฟ Ruby Cell นะ แต่เอาจริงไปแอบเสียดาย คือถ้ามันแบบเป็นทรงที่มันเว้า มีแบบแหลมๆเข้าตามซอกมุมได้อะก็จะดีจะเลิศมากนะคะ เปิดมาก็จะเจอกับเนื้อ cushion ตรงนี้เป็น texture ให้วนกรุบกริบนะ น้องคนนี้มาในขนาด 15 กรัมค่ะ ไม่เป็นการเสียเวลานะ มาลองใช้จริงกันเลยว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไง คุชชั่นเซรั่มผิวไม่ drop cushion ใช้แล้ว 7 วันผิวสว่างกระจ่างใสเนาะกับบิ๊กที่ไม่ได้หวังผลเรื่องสกินแคร์หรอก หวังผลว่า make up มันจะสวยไม่หยือไม่หยาก็พออะจะได้ตามสิ่งที่บิ๊กร้องขอหรือเปล่าทุกคน ขยับเข้ามาใกล้ๆนะคะ จะได้เห็นการปกปิด texture บนหน้านะ คือสิวท่วมๆมาก น้องเขาจะปิดอยู่หรือเปล่า CutePress ลูก อ่ะ มาค่ะ มาลองใช้จริงกันเลย เขาบอกว่าตัวนี้เป็นคุชชั่น best version of your skin เวอร์ชันที่ดีที่สุดของผิวคุณวาซ่านมาดูค่ะ ว่าจะดีสักแค่ไหน มากดไปโบมโอ้ เนื้อบางมาก บางขนาดนี้จะปกปิดได้ไหมแม่ อ่ะดูนะ ตรงนี้เป็น feel แบบแผลจากสิวอักเสบนะคะ อ่ะเดี๋ยวรอยทั่วไปก่อน รอยทั่วไปก็กริบนะ ส่วนรอยที่เป็นสิวอักเสบแล้วชัดมากๆอ่ะ ก็ได้ประมาณ 80% นะ ส่วนรอยเก่านี่คือเอาอยู่ เออถือว่าปกปิดนะ เนื้อบางเบา feel เซรั่มมากอ๋ออ๋ออ๋อจะเป็นอย่าง เหมือนตัวนี้ไม่ได้เคลมเรื่องการกันน้ำกันเหงื่อปะเคลมเรื่องกันน้ำกันเหงื่อเขาบอกว่ากันน้ำกันเหงื่อยิ่งเหงื่อออกผิวยิ่งสวย จริงหรือเปล่าอ่ะพี่ ดูพัฟ cushion เขาก็ทำมาดีนะ แต่แอบเหมือนกินเนื้อ cushion ไปนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เยอะเกิน feel แบบเอาส่วนเกินออกนะ ส่วนเนื้อ cushion ก็อย่างที่บอกไป เนื้อ cushion แบบ feel เซรั่มสีเบอร์ Y20 ก็พอลงบนหน้าบิ๊กแล้วก็เหลืองอยู่ แต่ไม่ได้เหลืองขนาดนั้น ตอนแรกแอบหวั่นใจแล้วว่าจะเป็นดีซ่านหรือเปล่าบิ๊กว่าตอนนี้ก็ยังไม่ได้เป็นนะ เออ การเบลอผิวต่างๆก็ทำได้ดีนะเห็นปะ เบลอรูขุมขนดีมาก เบลอหลุมสิวก็ใช้ได้เลยโอ้เนียนกลืนผิวนะ เป็น cushion ที่เนียนกลืนผิว แต่ว่ายังให้การปกปิดที่จึ้งสระอึ้งอยู่ เนอะดูสิน่ะ before and after แก ผิวใหม่ ผิวกริบที่ดูไม่โป๊ะ เป็นผิวแบบ feel เซรั่มเนาะดูดิ ปกปิดดีบางเบากลืนผิวเบลอผิวสวย finish ก็เป็นแบบ matte ที่ดูไม่แห้ง แอบเล่นแสงเบาๆเนี่ยเห็นปะ ด้วยความที่เขาใส่ 4D ไฮยาลูรอนมาเนาะ มันก็จะมีความชุ่มชื้น มันก็เลยดูไม่แห้งเท่าไหร่เนี่ยเห็นปะ ชอบนะ ผิวสวย เอาจริงสำหรับ first impression ที่ลงไปที่หน้าชอบเลย แต่จะชอบทั้งวันไหมก็มาลุ้นกัน อ่ะ เดี๋ยวโรยข้างหนึ่งกันนะคะทุกคน คือเนื้อมันบาง มันกลืนผิวดีมากอะแล้วดูตรงแดงๆตรงนี้นะ ที่เป็นสิวอะโอ้ปกปิดไม่เล่นนะ แต่บิ๊กว่าไม่ค่อยแบบอยากให้ปาด เพราะรู้สึกว่าปาดน่ะ มันแบบเห็นปะ มันปาดเอาเนื้อ cushion ไปเลยอะให้ตบตบแทนนะคะ อย่าปาด ค่อยๆตบตบบิวบิวไป จะได้การปกปิด แล้วก็เนื้อ cushion มันแบบซึบลงที่หน้า ปาดคือจบ ตบคือดี เออ สโลแกนใหม่ โอ้ยหัวจะปวดดีนะทรงมาดีอะบิ๊กว่าเนื้อมีความแบบบางเบาไอตัวรองพื้น Hybrid ของเขาอะก็บางเบาแหละแต่บิ๊กว่าตัวเนี้ยบางเบากว่าแล้วก็ให้การปกปิดที่จึ้งนะแต่เดี๋ยวมีคลิป battle แน่นอนว่ารองพื้นหรือ cushion ตัวไหนที่ใช่เรา แต่ตอนนี้แอบชอบ cushion นะใช้คำว่าแอบเพราะว่าไม่กล้าชอบแบบตรงๆกลัวว่าอุ้ยตกเย็นมามันจะแบบไม่รอดนะไม่ work ไม่เลิศ อยากออกกล้องเหรอมีถ่ายคลิปอยู่ฮะ จะไปไหนจะไปไหนฮะจะไปไหนเนาะเหลืองไหมก็แอบเหลืองอยู่นะดูคอไปดิคอจะมีความแบบอมแดงส่วนหน้าเหลือง เมื่อไหร่ CutePress จะแก้ปัญหาตรงนี้ได้วะเนาะมันไม่เลิศนะทำไมสี cushion เขาไม่ทำเหมือนตัวที่เป็น cushion รุ่นก่อนหน้านี้ไอตัว Bye Bye Oil อะบิ๊กว่า Bye Bye Oil อะทำสีมาดีนะไม่เหลืองเกินไม่อะไรเกินอะเป็นแบบเป็นสี cushion ที่แบบคนทั่วไปสามารถใช้ได้แบบในภาพรวมอะอันนี้เหลืองไปเนี่ยดูดิ Y20 นี่ N คือ neutral ยังแอบอมเหลืองนะอันนี้พูดกันตามตรงขอเมาส์หน่อย นี่น่าจะลงไปแล้วนะคะทั่วหน้าคือลงไปแล้วแหละเนี่ยคือลงไปแล้วทั่วหน้าได้ผิวที่แบบประมาณนี้เลยนะกริบสวยเก็บรอยได้ดีเลยนะแต่รอยที่ชัดมากๆก็แอบเห็นโผล่ขึ้นมาอยู่แต่ก็ไม่ได้น่าเกลียดถือว่าภาพรวมเป็น cushion ที่ปกปิดสูงตามคำเคลมเนื้อบางเบาเนื้อเซรั่มกลืนผิวเบอร์ผิวดี finish สวยนะต้องชมอะไรอีกต้องชมอะไรอีก ชมเท่านี้ก่อนเพราะถ้าชมเยอะแล้วมันตกเย็นมามันไม่เลิศนะมันก็จะแอบเขินอยู่เบาๆนะคะเดี๋ยวพี่ขอไปแต่งหน้าตัวที่เหลือก่อนนะเดี๋ยวกลับมาดู finish look กันค่ะกลับมาแล้วค่ะ finish look เป็นประมาณนี้เลยเป็นไงบ้างงานผิวอันนี้ก็พูดกันตามตรงว่าแอบไปใช้แป้งม่วงมาไม่ใช่แป้งม่วงแป้งฟ้าที่บิ๊กใช้นะคะเป็นของเปียนะนี่แป้งฟ้าตัวนี้ซึ่งจะเอาจริงอ่ะหน้ามันค่อนข้างเหลืองมากเลยเหลืองไปเกาะคอบิ๊กพอสมควรก็เลยอ่ะตบแป้งสีฟ้าไปหน่อยซึ่งเหมือน CutePress เขารู้แนวรู้ทางอะว่าเฮ้ย cushion ฉันทำมาเหลืองอะฉันก็ต้องมีแป้งฟ้าแป้งม่วงปะซึ่งเขามีค่ะนี่เขามีแป้งฟ้า แล้วเขาก็มีแป้งม่วงนี่เห็นปะแต่เหตุที่บิ๊กไม่ได้ใช้แป้งของ CutePress เพราะบิ๊กยังไม่คุ้นมือกับเขาอะบิ๊กอยากได้งานผิวผลลัพธ์ที่มันมาจากตัวแปรที่บิ๊กคุ้นเคยนะคะบิ๊กก็เลยใช้ตัวของเปียไปแล้วกันเพราะว่าบิ๊กเคยรู้เคยใช้มาอยู่แล้วว่าผลลัพธ์มันเป็นประมาณไหนเนาะเพราะว่าตัวนี้บิ๊กยังไม่เคยลองใช้อะแต่เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาลองใช้แล้วดังนั้นถ้าใครอยากใช้คุชชั่น CutePress แล้วไม่อยากหน้าเหลืองนะคะก็เนี่ยตำแป้งฟ้าแป้งม่วงของทางแบรนด์ไปได้กลับมาที่คุชชั่นของเรานะคะคุชชั่น CutePress ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันเนอะว่าน้องเขาอ่ะผ่านไปแล้ว10ชั่วโมงอ่ะผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะจะคุมมันปกปิดติดทนอยู่หรือเปล่าน่าจะหยือจะหยาจะเยิ้มไหมก็มาลุ้นกันนะคะตอนนี้เป็นเวลา 8:41 น.นะคะแต่ก่อนจะไปอีก10ชั่วโมงเจอกันขอมาเทียบสีได้ไหมว่ามัน drop ไม่ drop เพราะว่าทางแบรนด์เคลมว่าตัวเองไม่ drop นะคะก็เริ่มที่ N40 กันก่อน ขอโทษด้วยจริงๆ อาจจะไม่ได้ถึงกับ drop เขาเรียกว่าเป็นการเซตตัวของคุชชั่น มาที่ Y20 กันบ้าง ก็เป็นประมาณนี้ไม่ถึงกับน่าเกลียดนะ เห็นปะ คือมันเซตตัวค่อนข้างเร็วนะคะ แล้วสีเปลี่ยนค่อนข้างเร็ว ดังนั้น ไม่เรียกว่า drop มันเรียกว่าคุชชั่นเซตตัว อันนี้ไม่ได้เข้าข้างทางแบรนด์นะ แต่ว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆ จะเห็นว่ามันไม่ drop เพิ่มอ่ะ มันคือสุดแค่นี้แหละ หน้าไม่หมองไม่แบบดีซ่านระหว่างวันเพิ่มแน่นอน คือ ดังนั้นเวลาไปเลือกก็ลองเผื่อมันแบบเซตตัวแล้ว drop ลงประมาณครึ่งเฉดประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับมาเจอกันอีก10ชั่วโมงข้างหน้า บ๊ายบาย กลับมาแล้วค่ะ ตอนนี้เป็นเวลา 19:10 น.นะคะ ผ่านไปแล้ว 10 ชั่วโมงกว่านะ เกือบๆ 11 ชั่วโมงนะ กับคุชชั่นตัวใหม่จาก CutePress นะคะ Hybrid Brightening Cushion หรือ Brightening Hybrid Cushion นี่แหละนะ ผลลัพธ์ 10 ชั่วโมงเป็นประมาณนี้นะคะ วันนี้ก็คือค่อนข้างใช้ชีวิต outdoor ค่อนข้างเยอะนะ อยู่กลางแจ้งประมาณตั้งแต่บ่ายโมงจนถึง6โมงเย็นเลยหน้าผลลัพธ์ที่ใช้ชีวิต outdoor มาแล้วประมาณกี่ชั่วโมงอะ5ชั่วโมง ครึ่งวันอะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างแรกเลยที่ประทับใจเลยคือการคุมมัน ตอนแรกรู้สึกว่าอุ๊ยเขาจะเยิ้มหรือเปล่าจะคุมมันดีไหม สรุปแล้วก็คุมมันดีนะ มีความมันขึ้นมาแบบเนี่ยหน้าแก้มทีโซนกรุบกริบแต่ว่าไม่ได้น่าเกลียดนะ แล้วผิวคือเนียนสวยไม่มีคุชชั่นหลุดนะ ถึงแม้ว่าจะมีเหงื่อออกใช้ชีวิต outdoor เอ่ยใดอะแต่หน้ายังแน่นคุชชั่นไม่หลุดอาการหยือหยาที่วิกชอบเป็นก็อยู่ในเกณฑ์น้อยนะ ไม่ได้เยอะ คือมีถามว่ามีไหมก็มีแต่ว่าค่อนข้างน้อย ตรงนี้เป็นสิวอักเสบก็จะมีความแห้งนิดนึงนะ แต่มีสิวขึ้น1เม็ดก็ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกัน ภาพรวมนึกว่าผิวสวยสอบผ่าน แล้วหน้าก็ไม่ drop เพิ่มระหว่างวันนะคะ ตอนเช้าแบบลงแป้งม่วงไปเนาะมันก็ทำให้หน้าดูผ่อง ซึ่งก็ผ่องตลอดทั้งวันนะคะ ภาพรวมโอเคผิวสวยนะ คือใช้ชีวิต outdoor แต่ว่ายังรอดอยู่อ่ะเดี๋ยวมาซับหน้าด้วยทิชชู่กันนะคะ ว่าจะมีหลุดมากน้อยแค่ไหน ซับหน้าไปแล้วนะคะ หน้ากลับมา matte เหมือนตอนเช้าเลยนะ ดูดิ ดู แต่ก็จะมีอาการเหมือนแบบคุชชั่นบางไปบ้างนะคะ เนี่ยเห็นปะมันได้เห็นความแดงของผิวขึ้นมาหน่อยนะ มีหลุดติดทิชชู่เท่านี้ ถือว่าไม่เยอะนะ แต่ว่าคุชชั่นแอบบางลงอ่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ายังไง แต่ก็ไม่ได้บางจนน่าเกลียดนะ ส่วนอื่นก็ยังโอเคดีอยู่นะ หน้ายังถือว่ามีปริมาณคุชชั่นอยู่ แต่อาจจะไม่ได้เต็มร้อยเท่าไหร่ มาทดสอบการกันน้ำกันเหงื่อบ้างเนาะว่าจะเป็นยังไงมาแบบจุกๆท่วมๆเอามือปาดเป็นไงวนๆหน่อยนิดนึงหลุดไหมเนี่ยลองซับหน้าด้วยทิชชู่ดูสิหลุดไหมไม่หลุดนะไม่หลุดนะโอเคกันน้ำกันเหงื่อซึ่งวันนี้ก็มีเหงื่อออกตอนกลางวันแล้วจะมากันทดสอบการกันน้ำกันเหงื่ออีกทำไม <laughs> ซ้ำซ้อนปะแต่ก็อันนี้เป็นเหงื่อแบบจัดเต็มให้ดูเนาะโอเคค่ะมาสรุปการใช้งานกันดีกว่านะคะสำหรับคุชชั่นตัวใหม่จาก CutePress นะคะ Brightening Hybrid Cushion แต่ละจุดที่ให้คะแนนยังไงบ้างค่ะ 1 ในส่วนการปกปิดนะถือว่าปกปิดโอเคนะปกปิดสูงเลยนะรอยต่างๆที่เป็นรอยดำรอยแดงเก่าคือเอาอยู่ไม่ต้องพึ่งคอนซีลเลอร์แต่ถ้าเป็นรอยสิวที่มันชัดมากๆอ่ะก็แอบจะมีโผล่ขึ้นมาบ้างเนาะภาพรวมการปกปิดไม่ให้อยู่ที่ 9.75 เต็ม 10 ค่ะ 2 ในส่วนความบางเบาถึงแม้ว่าจะเป็นคุชชั่นที่ให้การปกปิดแบบสูงนะแต่ตัวนี้เขาบอกว่าตัวเองเป็นคุชชั่นเซรั่มหรือคุชชั่นผิวเซรั่ม something อ่ะซึ่งเป็นเซรั่มจริงๆมันแบบบางกลืนผิวมากเห็นปะเนี่ยมันกลืนมันแนบผิวมากดูไม่หนาไม่โบกเลยถึงแม้ว่าการปกปิดจะจึ้งจะสูงนะความบางเบาเอาไป 10 เต็ม 10 ไม่หักค่ะข้อ 3 นะคะในส่วนความติดทนภาพรวมปริมาณคุชชั่นบนหน้าก็ถือว่าติดทนดีอยู่นะถึงแม้ว่าวันนี้จะใช้ชีวิตแบบ outdoor ซะส่วนใหญ่ 5 ชั่วโมงเลยแต่ปริมาณคุชชั่นก็ถือว่าโอเคแต่ก็จะมีบางจุดที่คุชชั่นมันแอบบางไปบ้างแล้วเห็นความแดงแบบรอยสิวขึ้นมาบ้างกรุบกริบนะคะซับหน้าตัวทิชชู่ไปก็มีหลุดออกมาค่อนข้างน้อยแต่ถ้าต้องให้คะแนนจริงในส่วนความติดทนบิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ 9.5 เต็ม 10 ค่ะแอบหัก 0.5 ที่มีบางจุดที่คุชชั่นมันแบบเนี่ยบางลงข้อ 4 ในส่วนการควบคุมความมันนะคะเป็นจุดหนึ่งที่ทำได้ดีนะเป็นคุชชั่นสูตรไฮบริดที่แบบใส่อะไรนะ 4D ไฮยาลูรอนเข้ามาใส่สารบำรุงต่างๆเข้ามาแบบจัดเต็มแต่ว่าคุมมันโอเคส่วนตัวแล้วเป็นคนหน้ามันนะคะปริมาณความมันวันนี้ที่ใช้ชีวิต outdoor ซะส่วนใหญ่อะคิดว่าจะมันจะเมือกจะเอือดแต่ไม่ได้เอือดเกินมีบ้างหน้าแก้มนะคะกรุบกริบซับหน้าเอยใดไปแล้วก็ผิวกลับมาสวยดีนะแต่ถ้าต้องให้คะแนนกันจริงๆในส่วนการควบคุมความมันบิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ 9.5 เต็ม 10 ค่ะข้อ 5 ข้อท้ายและส่วนความผิวสวยเนี่ยเป็นไงภาพรวมผิวสวยดีนะหน้าดูนวลดูเนียนดีมากอะแต่ก็ขอแอบตินิดนึงสีที่บิ๊กใช้วันนี้คือ Y20 เหลืองไปอะหรือบิ๊กต้องไปซื้อสีเบอร์อะไรอะ N หรอ N อะไรอะเพราะว่า N40 ก็เหลืองเหลืองเนาะ N มันน่าจะเป็น neutral แต่ว่ามันไม่แบบมันไม่ได้ดู neutral ขนาดนั้นมันมีความอมเหลืองแล้ว Y ก็คือเหลืองเข้าไปอีกนะคะแต่มันก็มีแบบจุดที่ดีในความผิวสวยของคุชชั่นตัวนี้นะคือน้องเขาเป็นคุชชั่นที่บางเบากลืนผิวเนอะเป็นธรรมชาติไม่โป๊ะและเบลอรูขุมขนต่างๆได้ค่อนข้างดีเลยอะติดอยู่อย่างเดียวแค่เรื่องของสีของตัวคุชชั่นอย่างที่พี่บอกไปว่าถ้าได้สีของคุชชั่นที่มันเป็นแบบรุ่น Bye Bye Oil อะจะเลิศมากจะปังมากแต่เนี่ยสีมัน ไม่ถูกใจอ่ะ สีมันมีความแบบแอบดีซ่านนิดนึง ดีซ่านเล็กๆ แต่โชคดีไงที่น้องเขาไม่ drop ระหว่างวันนะคะ แต่ปัญหาหน้าเหลืองต่างๆ ก็แก้ได้ด้วยการใช้แป้งม่วง แป้งฟ้าต่างๆ ซึ่งทางแบรนด์เขาเสิร์ฟออกมาอยู่แล้ว บิ๊กคิดว่าซื้อไปคู่กัน มันเป็นกิมมิคการจะขายของอ่ะ ซื้อ cushion อุ้ยมันเหลืองเหรอ ซื้อแป้งฉันไปสิ อะไรอย่างเงี้ยเนาะ ส่วนอาการหยือหยาต่างๆ ก็อยู่ในเกณฑ์น้อยนะ ภาพรวม 10 ชั่วโมงอ่ะ ผิวยังถือว่าสวยโอเคดีอยู่ ในส่วนความผิวสวยบิ๊กขอให้คะแนนอยู่ที่ 9 เต็ม 10 ค่ะ เป็นไงบ้างคะ คุชชั่นตัวใหม่จาก CutePress นะ Hybrid Brightening Cushion พอจะสู้กับรุ่นพี่ที่เป็นตัวรองพื้นได้หรือเปล่า ไม่รู้ แต่ถ้าใครอยากรู้ว่าสู้ได้สู้ไม่ได้ กดติดตามกดกระดิ่งไว้นะคะ เดี๋ยวคลิป Battle มาแน่นอน ส่วนวันนี้ใครดูแล้วอยากจะซื้ออยากจะตามมา ก็ตามได้นะ เพราะเป็นอีกหนึ่ง cushion ที่ต้องยอมรับว่าเนื้อบางเบามากกลืนผิว แต่ว่าให้การปกปิดที่แบบค่อนข้างสูงเลย แล้วก็ภาพรวมติดทนใช้ชีวิต outdoor 5 ชั่วโมง กลางแดดจัดๆก็ยังติดแน่นทนนานดีอยู่นะ ใครสนใจเหมือนเดิมนะคะ YouTube Shopping มีปักตะกร้าไว้ให้แล้ว มีทั้งตะกร้าจาก Shopee แล้วก็ Lazada ไปตามผ่านแอปที่เพื่อนๆถนัด หรือว่ามีโค้ดคูปองส่วนลดได้เลย เป็นการ support ช่อง bbingbig นะคะ วันนี้บิ๊กต้องลาไปแล้ว อยากให้บิ๊กรีวิว beauty ที่ไหนอีก ทำคอนเทนต์อะไรอีกก็คอมเมนต์มาได้นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะทุกคน วันนี้ลาไปแล้ว บ๊ายบาย